Hello?
ขอบคุณทุกการติดตามและทุกกำลังใจด้วยนะคะ บ้านสวนแลนด์สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมมีบ้านสวนพร้อมที่ดินสี่ไร่สามสิบหกตารางวา ตำบลหนองยาง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมามาแนะนำค่ะ สำหรับสายชิลชอบธรรมชาติ ปลูกผัก เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว แถมบ่อน้ำให้อีกหนึ่งบ่อนะคะ เป็นบ้านสองชั้น รับลมโล่งโปร่งสบาย ปลูกผักไว้เป็นบางส่วน สามารถเก็บขายได้เลยค่ะ เนื้อที่กว้างขวางติดถนนสองด้านนะคะ ตอนนี้ยังเป็นทางดินอยู่ แต่มีโครงการที่จะทำเป็นถนนคอนกรีตเร็วๆนี้ค่ะ อยู่ในหมู่บ้าน มีเพื่อนบ้าน อากาศดี สงบ น่าอยู่ ความสะดวกสบาย ร้านค้าของชำมากมายค่ะ อยู่ห่างถนน สองศูนย์สามเก้า ท่าช้าง หนองบุญมาก ห้าร้อยเมตร ห่างถนนสายชอสองเก้าศูนย์ สองจุดห้า กิโลเมตร ห่างตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรติ แปด กิโลเมตร ห่างถนน สองสองหก โคราชบุรีรัมย์ เก้า กิโลเมตรค่ะ ไปเขตอุตสาหกรรม ขับรถเพียง สิบห้า นาทีนะคะ ใช้ถนน สองเก้าศูนย์ ค่ะ เหมาะมากหากชอบทำสวน อยู่เป็นครอบครัวใหญ่ได้ ที่จอดรถเหลือเฟือ ทำโครงหลังคาไว้จอดรถ หรือจะประกั้นเป็นห้องนอนได้อีกหลายห้องเลยค่ะ หลังนี้มาในราคาเบาๆ จับต้องได้ เพียง หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น หากสนใจ หรือต้องการเข้าชมสถานที่จริงเพื่อประกอบการตัดสินใจ โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก สาม ห้า หก หก สอง พี่อ้อและทีมงานบ้านสวนแลนด์ ยินดีให้บริการค่ะ